สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้สวนพอเพียงยายพันธุ์สิพาเพื่อนๆ มาเลาะเบิ่งบักม่วงอยู่ในสวนหลังบ้าน โดยความที่เป็นคนชอบปลูกอยู่ปลูกกินเนาะเพื่อนๆ ยายพันธุ์ก็เลยเอาต้นบักม่วงมาปลูกไว้ บางเทื่อนางก็ซื้อมาปลูกไว้ เห็นบักม่วงที่เฮาบ่มีกิน บักม่วงที่แปลกๆ เนาะเพื่อนๆ ที่เฮายังบ่มีในสวนน่ะ เฮาก็จะหามาปลูกไว้ มาตามมาเบิ่งว่ามีบักม่วงอิหยังแหน่ ต้นนี้เป็นบักม่วงแก้วขมิ้นเพื่อนๆ กำลังออกหน่วยพองามๆ นี่ค่ะ แต่ว่ายังกินบ่ได้เนาะ เพราะว่าเขายังหน่วยน้อยอยู่ รสชาติเขาก็สิบ่ทันได้ได้ปานใด บักม่วงแก้วขมิ้นนี่เหมาะสำหรับกินส้มเพื่อนๆ รอให้เขาใหญ่กว่านี้จักหน่อยก่อน เกือบเหลืองๆ พุ้นละ สิแซ่บเพื่อนๆ เพราะว่าเขาบ่ส้มเด้อ แต่ว่าถ้ากินสุกแล้วเนี่ยจะบ่ค่อยแซ่บปานใด กลิ่นเขาจะออกขิวๆ นิดนึง แล้วก็บ่ค่อยหวานปานใด เพราะฉะนั้นจึงเหมาะสำหรับกินกับแจ่วกับพริก กินตอนที่เขายังบ่ทันได้สุกเนาะเพื่อนๆ ต้นนี้ปลูกมาได้ประมาณ 4-5 ปีแล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นปีที่ 2 ที่เขาออกลูกให้เฮาได้กิน ถัดมาก็จะเป็นต้นบักม่วงงวงช้างจ้ะเพื่อนๆ ลักษณะของเขาเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆ กับบักม่วงเขียวเสวย แต่ว่าเขาจะยาวกว่า แล้วก็รสชาติก็จะบ่ค่อยหวานส่ำบักม่วงเขียวเสวยเนาะเพื่อนๆ แล้วก็จะออกขิวๆ นิดนึง แต่ก็ได้อยู่เพื่อนๆ ปีนี้เพิ่นบ่ออกดอกออกผลให้เฮาเลย ปีที่แล้วออกผลอยู่ประมาณ 3-4 หน่วยนี่ล่ะ ถัดมาก็จะเป็นบักม่วงอกล่องจ้าเพื่อนๆ ปลูกไว้ใต้ต้นบักพร้าว เพิ่นก็เลยสูง ก็เลยบ่ได้ออกกิ่งก้านแผ่ปานใด ปีนี้ออกดอกออกหน่วยบ่ดกปานใด มีแค่ 4-5 หน่วยหนึ่งเพื่อนๆ บักม่วงปีนี้บ่ค่อยเป็นหลาย บ่ค่อยเป็นดกเนาะ บักม่วงอกล่องนี่เหมาะสำหรับการกินสุกจ้าเพื่อนๆ เพราะว่าหน่วยส้มของเขานี่จะเปรี้ยวแฮง แต่ถ้าไปกินกับพวกเฮ็ดเป็นลาบเป็นก้อยแล้วเอาใส่นี่ส้มดีขนาดเพื่อนๆ เวลาเขาสุกจะหอมหวานดีขนาดเลยจ้าเพื่อนๆ น้ำในไอ้หน่วยสุกของเขาเนี่ยก็จะหลาย กินง่ายคล่องคอจ้าเพื่อนๆ ยายพันธุ์มักกินกับข้าว ปัจจุบันนี้บักม่วงอกล่องก็เริ่มหากินยากแล้วเด้อเพื่อนๆ ก็เลยเอามาปลูกไว้ในบ้านเจ้าของเพื่อเป็นการอนุรักษ์พันธุ์ไว้ ต้นนี้ภูมิใจนำเสนอมากเลยเพื่อนๆ ก็ยังบ่ฮู้ว่าเขาเป็นบักม่วงป่าหรือว่าบักม่วงกะล่อนเนาะเพื่อนๆ ปีนี้ออกดอกออกผลให้เฮาเห็นเป็นปีแรก แต่ว่าดกมากเลยเพื่อนๆ เต็มต้นเลย สังเกตดูลูกน้อยๆ เป็นพวงเป็นพวงเลยเพื่อนๆ บักม่วงต้นนี้เกิดเองตามธรรมชาติเด้อเพื่อนๆ ก็คือว่าเฮากินหน่วยสุกเขาแล้วเนี่ย เฮาก็จะเอาเม็ดของเขาโยนไว้นำข้างฮั้วเนาะเพื่อนๆ เพิ่นก็ได้เติบโตมาจนมาออกดอกออกผลให้เฮากินเนาะเพื่อนๆ บักม่วงชนิดนี้ถ้ากินตอนที่เขายังบ่สุกเนาะเพื่อนๆ เขาก็จะมีรสเปรี้ยวแฮง เปรี้ยวหลายเด้อเพื่อนๆ แต่ถ้าผู้ใดที่มักในกลิ่นของบักม่วงป่า บักม่วงกะล่อน เขาจะมีลักษณะกลิ่นเฉพาะโตเนาะเพื่อนๆ แล้วก็มีรสชาติเฉพาะโต ถ้าผู้ใดมักเนี่ย มักกินส้มหลายๆ เนี่ยก็สามารถที่จะกินต้นนี้ได้เลยจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าข้อแนะนำก็คือว่ากินตอนที่เขายังลูกอ่อนๆ เด้อ เขาจะได้กัดง่ายๆ กินกล่อมๆ เลยเพื่อนๆ แต่ที่สำคัญคือเปรี้ยวมาก เบิ่งจากลักษณะภายนอกแล้วเขาจะคล้ายๆ กับบักม่วงเบาเด้อพี่น้อง แต่ว่าเป็นคนละชนิดกันเด้อ ต้นนี้ก็จะเป็นบักม่วงเขียวเสวยเด้อจ้าเพื่อนๆ ปลูกไว้เป็นฮ่มเป็นเงาอยู่ข้างบ้าน ก็พอได้เก็บกินหน่วยเพื่อนๆ แต่ว่าปีนี้เขาออกลูกบ่หลาย แต่ก็มีพอได้เก็บกินอยู่จ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ลูกเขากำลังเริ่มกินได้แล้วเด้เพื่อนๆ แต่ว่าเขาจะยังส้มอยู่ ต้องรอให้เขาหน่วยใหญ่กว่านี้จักหน่อยก่อน ให้เขาเข้าแก่นก่อน ให้เขาเหิมๆ ก่อนจ้าเพื่อนๆ จั่งสิแซ่บ บักม่วงเขียวเสวยเขาจะมีรสหวานมันเด้อเพื่อนๆ กินหน่วยดิบได้ค่ะ แล้วก็หน่วยสุกก็กินได้คือกัน แต่ว่าหน่วยสุกก็สิออกมีกลิ่นขิวๆ จักหน่อย บักม่วงในสวนยายพันยังมีอีกหลายต้นที่ยังบ่ทันได้ออกผลให้เฮาได้ฮู้จักว่าเป็นบักม่วงอิหยังเนาะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่แล้วเฮาก็จะแบบว่าซื้อมากินหน่วยสุกเขาเนาะ อันไหนที่แปลกๆ แล้วเฮาก็จะเอาเม็ดเขามาเพาะ แล้วก็สิเอาไปปลูกไว้ แล้วรอดูการเจริญเติบโตออกมาว่าเขาจะเป็นบักม่วงชนิดใด สำหรับมื้อนี้สวนพอเพียงยายพันก็สิขอจบเรื่องของบักม่วงไว้ก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า